เมืองไทยดีกับคนลาวหลายถึงขนาดนี้ แต่ทำไมคนลาวบางคนยังมีอคติกับประเทศไทย สวัสดีครับ กราบทักทายสวัสดีเด้อครับ สวัสดี สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม พบพ้อกันนะครับเนาะ กับบ่าวนุคนเก่าคนเดิมเด้อพี่น้องเนาะ พบหน้าพบตากันเช่นเก่าเช่นเคยครับพี่น้องเนาะ เป็นจั่งใดแหน่ครับพี่น้อง อากาศทางเมืองไทยครับ หรือว่าอากาศทางอ่าฝั่งอีสานบ่เนาะครับเนาะ หรือว่ากรุงเทพมหานคร ฮ้อนกันหลายบ่ครับพี่น้อง โอ้โห แบบบ้านบ่าวนุเองเนาะ ก็ถือว่า <laughs> อากาศฮ้อนหลายพี่น้องเอ้ย แทบสิแบบบ่อยากออกจากบ้านพู้นแหละเนาะ ก็คือต้องไปหาลอยนงลอยน้ำพี่น้องเอ้ย อากาศช่วงนี้ก็ฮ้อนครับ ก็ถือว่าให้ระมัดระวังเนาะครับเนาะ อัคคีภัย ย้านว่ามันเกิดขึ้นครับ ก็คือมื้อนี้เนาะครับพี่น้อง หลังจากที่ว่านี่แหละ ตามเนื้อเรื่องที่บ่าวนุได้เกริ่นไว้เนาะครับเนาะ ก็คือคนไทยหรือว่าเมืองไทยเนาะครับพี่น้อง ดีกับประเทศลาวหลายถึงขนาดนี้ แต่ทำไมคนลาวบางคนยังมีอคติกับคนไทยเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ว่าบ่าวนุอยากมานำเสนอครับ ก็คือล่าสุดเนาะ อ่า ประเทศไทยพี่น้องอนุมัติเนาะ เงินกู้ หรือว่าอนุมัติให้ประเทศลาวกู้ยืมเงินหลายพี่น้องเนาะ โดยการเฮ็ดโครงการสร้างถนนครับเนาะ ในประเทศเฮานี่แหละ ถือว่า โอ้โห แบบบ่าวนุเห็นแล้วก็ยังรู้สึกว่า โอ้โห เพิ่นคือใจกว้างขนาดนี้นะครับพี่น้องเนาะ ให้กู้ยืมเงินเนาะครับพี่น้องเนาะ ให้กู้ยืมเงินเนาะครับ ดอกเบี้ยถือว่าต่ำหลายเนาะครับเนาะ ดอกเบี้ยก็ต่ำหลาย ก็คือมีเฟซของคนลาวเฮาหลายๆเพจพี่น้องออกมาแชร์ประสบการณ์นำกัน ก็คือแบบรู้สึกดีใจแหละพี่น้องเนาะ ในการที่ว่าเป็นเงินมหาศาลเลยครับเนาะ เงินหลายพันล้านเลยที่ว่าอ่าให้มาพี่น้องเนาะ สร้างถนน ก็คือมีเพจของคนลาวท่านหนึ่งครับพี่น้อง เพิ่นได้ออกมาโพสต์ข่าวนำกันเนาะ เพิ่นได้เขียนไว้ เพิ่นบอกว่า ไทยอนุมัติเงินกู้จำนวนอ่า หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม ล้านบาทพี่น้องเนาะ ปรับปรุงเส้นทาง อาร์ สอง จากท่าแขกไปชายแดนเวียดนาม ไทยจะเป็นผู้คุ้มครองโครงการเอง โดยใช้มาตรการตามกฎหมายของเมืองไทย อันนี้ครับพี่น้อง ได้ยินคำว่าคนไทยควบคุมเองนะ บ่าวนุรู้สึกว่า โอ้โห แบบรู้สึกว่ามันเป็นไปได้มากพี่น้องเนาะ เพราะว่าก็คือโครงการแต่ละโครงการที่ว่าประเทศไทยมาซ่อยเฮา หรือว่าประเทศไทยออกมาเป็นทุนให้บ่ครับพี่น้อง ก็จะเห็นอ่าสำเร็จเนาะครับเนาะ หรือว่าถ้าว่าประเทศไทยมาเฮ็ดให้พี่น้อง ถนนหนทางบ่ ที่ว่าบ่าวนุเคยไปถ่ายแถวหลายๆบ่อนเนาะ ที่ว่าอยู่ในแขวงจำปาสัก แล้วก็แถวหงสาพี่น้องเนาะ แถวอ่าอุดมไซบ่ หรือว่าไชยบุรีพี่น้อง ก็มีช่องยูทูบของคนภาคเหนือเนาะครับเนาะ เขาถ่ายลงการสร้างถนนของประเทศไทยเนาะครับเนาะ จะได้มาตรฐานเลย ก็คือแบบหลายๆคนก็รู้สึกว่า เออ เป็นเรื่องที่ดีหลายเนาะ ที่ว่ามีโครงการทางประเทศไทยเนาะครับพี่น้อง ได้มาซ่อยเหลือ หรือว่าได้มาให้เฮาได้กู้ยืมเงินนำพี่น้อง ก็คือนี่แหละภาครัฐเพิ่นเนาะ ถือว่าหลายๆหน่วยงานที่ว่าเขาเจ้าเห็นอ่าเป็นห่วงเป็นใยพี่น้องเนาะ ถ้าว่าเขาเจ้าบ่ฮักแพงอีหลี บ่าวนุแบบกล้าบอกเลยครับพี่น้อง บ่ต่างหยังกับเป็นพี่เป็นน้องกันเนาะ ถ้าว่าเขาบ่ อ่าพี่ไม่รักน้องหรือว่าน้องไม่รักพี่เขาเจ้าบ่ให้ยืมยืมเงินขนาดนี้พี่น้องเนาะเงินหลายหลายพันล้านเนาะพี่น้องเนาะเป็นตื้อพุ่นนะโอ้โหเป็นตื้อล้านบาท บอกเลยว่านี่นะครับพี่น้องเนาะคือประเทศไทยคือเห็นเห็นคนลาวเฮาประมาณว่าบ่เป็นอื่นไกลพี่น้องเนาะเห็นแบบเป็นเหมือนว่าประเทศที่แบบใกล้เคียงกันเป็นบ้านพี่เมืองน้องกันแท้จริงครับ ถ้าสิให้เทียบเรื่องดราม่าพี่น้องเนาะก็คือเรื่องดราม่าต่างๆ ที่ว่าเราเห็นบ่ว่าสิเป็นคนลาวมาแซะคนไทยมาด่าคนไทยแต่ว่าก็คืออ่าหรือว่าต่างๆนานาอันนี้เป็นมุมมองทางโลกออนไลน์พี่น้องเนาะแต่ว่าในโลกความเป็นจริงมนุษย์ยังเชื่อว่าประเทศไทยกับประเทศลาวหรือว่าคนไทยอ่าเมืองไทยเขาเจ้ายังแบบฮักแพงคนลาวเราไล่ถึงขนาดนี้พี่น้องอันนี้ควรคิดเนาะสำหรับคนลาวที่ว่ามีอคติบ่หรือว่าออกมาด่าคนไทยนู่นนี่นั่นเนาะที่ว่ามาแสดงความปฏิกิริยาแบบเออประเทศไทยไม่เจริญประเทศไทย เหมือนแบบประมาณว่าไม่พัฒนานู่นนี่นั่นพี่น้องแต่ประเทศไม่พัฒนา แต่ประเทศไม่เจริญเขาปล่อยเงินกู้ หรือว่าเออมอบเงินกู้ส่วนนี้ให้เราในการที่ว่ามาพัฒนาพี่น้องอันนี้บอกเลยนะครับเนาะถ้าว่าเพิ่นบ่ก็คือประเทศบ่ไกลกันหรือว่าบ่มีความฮักแม่นแพงกันเพิ่นบ่ให้ง่ายๆพี่น้องเนาะเงินมูลค่าขนาดนี้นะถือว่าถ้าไปลงทุนทางอื่นพี่น้องให้ไปแบบเหมือนเหมือนการไปเฮ็ดอย่างอื่นมนุษย์เชื่อว่ามันจะไหลหลายๆกว่านี้แต่ว่าเพิ่นก็เห็นกลไกเนาะก็คือมาสร้างถนนซอยพี่น้องเนาะอันนี้นะครับ เพื่อว่าอนาคตต่อไปเนาะประเทศลาวอาจจะถนนสะดวกสบายขึ้นพี่น้องการท่องเที่ยวเนาะบ่ว่าจะเป็นการไปมาหาสู่กันอ่าทางนั้นทางนี้ก็สะดวกสบายขึ้นครับนี่มาเบิ่งข้อมูลครับพี่น้องเนาะมาดูกับบ่ฮู้ข้อมูลลึกซึ้งปานใดถือว่าการสร้างถนนเส้นนี้พี่น้องเนาะก็ถือว่าจากแขวงคำม่วนเนาะครับเนาะออกไปพุ่นแหละชายแดนเวียดนามเนาะครับเนาะมาเบิ่งข้อมูลนำกันทางช่องข่าวเนาะครับเนาะเพิ่นได้ให้ข้อมูลไว้เดี๋ยวมนุษย์จะเปิดให้เบิ่งครับ
คนลาวแห่ชื่นชมประชาชนคนไทย และรัฐบาลไทย
อืม
ที่ให้ลาวกู้เงินปรับปรุงเส้นทาง อา สิบสอง
อ๋อ
ทั้งยังจะขนวัสดุและผู้ประกอบการงานก่อสร้างมาจากประเทศไทย
โอ้
แล้วคุ้มครองโครงการด้วยตัวเอง งานนี้คนลาวมีน้ำตาไหลเพราะว่าจะมีถนนที่มีคุณภาพและมาตรฐานให้ใช้กันแบบฟรีๆภายในประเทศแล้ว
อ๋อ
บ่ต้องจ่ายเงินแบบทางด่วนอีกต่อไป ซึ่งเรื่องราวนี้จะเป็นแนวใด เดี๋ยวเราไปเบิ่งและไปฟังนำกัน วันที่ สิบแปด เดือนเมษาปี สองพันยี่สิบสี่ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีไทยเปิดเผยว่า ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบการให้ความช่วยเหลือทางการเงินแก่รัฐบาล
อ๋อ
สปป.ลาว ในการปรับปรุงเส้นทางหมายเลข สิบสอง หรือ อา สิบสอง ช่วงเมืองท่าแขกหาจุดผ่านแดนนาเภา สปป.ลาว จำนวนเงิน หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสามล้านเจ็ดแนสี่หมื่นเจ็ดพัน
โอ้
บาท ในชื่อโครงการ อาร์ สิบสอง การดำเนินโครงการ อาร์ สิบสอง เริ่มต้นจากเมืองท่าแขก
อ๋อ
แขวงคำม่วน บริเวณจุดเชื่อมต่อกับถนนหมายเลข สิบสาม เชื่อมต่อไปยังเมืองยมมาราชและเมืองบัวพาลา แล้วไปสิ้นสุดอยู่บริเวณจุดผ่านแดนสากลนาเผา แขวงคำม่วน ประเทศลาว เซิ่งอยู่กงกันข้ามกับจุดผ่านแดนสากลจาลอ จังหวัดกวงบิง ประเทศเวียดนาม
อ๋อ
เซิ่งโครงการ อาร์ สิบสอง อยู่ที่ประเทศลาวนี้มีระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด กิโลเมตร โดยเส้นทาง อาร์ สิบสอง แม่นเป็นเส้นทางสายใหม่สำหรับการขนส่งสินค้าสี่ประเทศประกอบด้วย
อ๋อ
ไทย ลาว เวียดนาม และจีน มีระยะทางรวมทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า กิโลเมตร โดยเงินที่ไทยจะให้ลาวกู้ยืมนั้น จะเอามาปรับปรุงเส้นทาง อาร์ สิบสอง ประกอบด้วย หนึ่ง ปรับปรุงสายทางให้เป็นไปตาม
อืม
มาตรฐานทางหลวงสายเอเชีย หรือ เอเชียนไฮเวย์ สอง ปรับปรุงจุดผ่านแดน อาคารสำนักงานต่างๆ สถานีขนถ่ายสินค้า และลานกองเก็บ ระบบสาธารณูปโภค และสิ่งอำนวยความสะดวกภายในบริเวณลาน สาม ปรับปรุงระบบไฟฟ้าส่องสว่างบริเวณทางร่วม ทางแยกในชุมชน ระบบระบายน้ำ และติดตั้งอุปกรณ์เพื่อความปลอดภัยบริเวณจุดเสี่ยงอันตราย สี่ พัฒนาสิ่งอำนวยความสะดวกแหล่งท่องเที่ยว
อ๋อ
โดยมีเงื่อนไขการให้
อ่าโอเคครับพี่น้องเนาะถือว่าได้เห็นนำกันเนาะเป็นข้อมูลอ่าเล็กๆน้อยๆพี่น้องเนาะที่ว่าทางเพจของหรือว่าทางช่องข่าวของประเทศลาวพี่น้องเนาะเพิ่นได้ให้ข้อมูลไว้ ก็ยังมีส่วนหนึ่งพี่น้องเนาะในการที่ว่าเพิ่นมอบ อ่าส่วนหนึ่งครับก็คือเป็น มอบทุนเนาะครับเนาะช่วยเหลือล้าเลยประมาณ เก้าสิบเอ็ด ล้านครับพี่น้องเนาะที่ว่าให้ให้แบบประมาณว่าเป็นทุนที่แบบช่วยเหลือเลยพี่น้องแบบประมาณนี้นะโดยที่ว่าเงินในส่วนที่ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านกว่าอ่าล้านกว่าบาทพี่น้องเนาะเป็นเงินที่ว่ารวมรวมกันแต่ว่าเพิ่นก็คือช่วยเหลือประมาณ เก้าสิบเอ็ด ล้านบาทพี่น้องเนาะอันนี้คือทุนช่วยเหลือล้าๆเลยโอ้โหแบบ ฟังเบิ่งก็ยังรู้สึกชื่นใจเนาะพี่น้องเนาะก็คือเห็นแบบคนลาวหลายๆคนก็รู้สึกว่า โอ้ ดีใจหลายเนาะครับเนาะที่ว่าจะได้ทาง เส้นทางใหม่พี่น้องเนาะที่แบบว่าเชื่อมโยงกันระหว่างสี่ประเทศเนาะครับเนาะเป็นถือว่าเวียดนามจีนแล้วก็ อ่าไทยลาวพี่น้องเนาะโดยการที่แบบประมาณขนสินค้าถือว่าเส้นทางนี้อาจจะเป็นเส้นทางสายเนาะครับที่ที่ว่าเฮ็ดเกี่ยวกับการขนส่งพี่น้องขนส่งอ่าระหว่างประเทศเนาะไปประเทศนั้นประเทศนี้เพื่อว่าการสัญจรจะดีขึ้นนะครับแล้วก็ประเด็นที่สองเนาะเพื่อการอ่าสร้างต่างๆนานาก็คือตามที่อันนั้นหลายๆคนรู้จักดีแหละพี่น้องว่าการท่องเที่ยวอยู่ในประเทศลาวเนาะครับเนาะเป็นจุดหนึ่งก็คือถ้าว่าเส้นทางบ่ดีครับก็จะเห็นแบบเห็นนำกันบ่ที่ว่านักท่องเที่ยวไปหั้นไปนี่เส้นทางบ่ดีก็ลำบากพี่น้องเนาะในการสัญจรถ้าว่าเส้นทางดีบ่ต่างหยังกับเมืองไทยซะพี่น้องเนาะเป็นหยังคนลาวจึงอยากข้ามไปเมืองไทยหลายเพราะว่าไปทางนั้นครับอ่าสะดวกสบายร้านอาหารการกินเนาะครับเนาะหรือว่าอาหารหลากหลายแนวสองมากะถนนหนทางก็สะดวกสบายไปมากะรู้สึกว่าเออมันว่องไวพี่น้องเนาะถ้าว่าเป็นแบบนี้ไผก็อยากไป แต่ว่ามาเบิ่งมุมมองบ้านเราถ้าว่าเส้นทางมันมันบ่ดีพี่น้องเส้นทางไม่ดีไผเข้ามาเที่ยวแล้วโอ้โฮแบบบ่จักฝุ่นบ่จักหยังนะพี่น้องเนาะ <laughs> มันก็บ่ไหวครับแนวนี้หลายๆคนมารีวิวนั่นนี่เนาะก็เห็นความที่ว่าเป็นจริงหรือว่าชัดเจนบ่ต่างหยังกับหลายๆคนมาเที่ยวมาชมครับแล้วก็เห็นความขาดตกบกพร่องเนาะพี่น้องเนาะคนลาวอ่าบางคนก็คิดว่าเขาเจ้ามีอคติบ่ว่าคนต่างประเทศหรือว่าคนไทยคนเวียดนามนู่นนี่นั่นเนาะที่ว่าเขาเจ้ามาเที่ยวแล้วก็เห็นอ่าความขาดตกบกพร่องเขาเจ้าก็เออก็เหมือนแบบว่าเออเว้าจาล่ะพี่น้องว่าเออประเทศนี้คือเส้นทางลำบากก็เป็นความจริงเนาะพี่น้องเนาะที่ว่าหลายๆบ่อนก็ยังลำบากอีหลีนะพี่น้องบ่าวนุก็ยังกล้าเว้าว่าเออมันบางบ่อนสถานที่ท่องเที่ยวที่ว่าอ่าน้ำตกสวยๆเนาะแต่ว่าเส้นทางก็ยังเข้าบ่ฮอดพี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็นเรื่องดีหลายที่ว่าแหล่งงบประมาณส่วนนี้พี่น้องอ่าที่ว่ามาเฮ็ดเนาะก็คือหลายเกือบสองตื้อพี่น้องเนาะเกือบสองตื้อล้านล้านบาทเลยนะที่ว่าถ้าว่าจะมาพัฒนาพี่น้องเนาะก็ขอให้เรื่องถนนนี่แหละก็คือเป็นจุดเด่นเนาะครับเนาะที่ว่ามาเฮ็ดถนนอ่าเชื่อมโยงกันสี่ประเทศเนาะครับเนาะในการเฮ็ดสร้างอ่าเรื่องราวของการท่องเที่ยว อยากให้การท่องเที่ยวมันคึกคื้นกว่านี้เนาะครับเนาะก็ล้วนแต่แม่นอำนวยความสะดวกด้านถนนหนทางด้านจิตใจของคนเนาะครับเนาะหลายๆอย่างบวกกันครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีแล้วพี่น้องเนาะบ่าวนุนี่ก็ถือว่าได้เห็นอ่าความห่วงใยความเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยกับประเทศลาวถือว่าตัดขาดกันบ่ได้พี่น้องเนาะอันนี้เพิ่นก็ถือว่าช่วยเหลือเราแบบโดยที่การแบบก็คือเป็นเห็นเว้าง่ายๆคือสงสารดูตนแหละพี่น้องเนาะเว้าคิดง่ายๆว่าคือคือเจ้าดูตนเราล่ะที่ว่าเส้นทางบ้านเรายังแบบบ่ค่อยสิแบบอ่ามันทั่วถึงหั้นนะพี่น้องทางดีก็ดีเนาะแต่ว่าทางที่ลำบากก็ยังลำบากหลายอันนี้ก็ขอขอบคุณทางอ่าผู้หลักผู้ใหญ่ประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะที่ว่าเพิ่นเห็นความจุดนี้นะครับพี่น้องเห็นจุดบกพร่องของประเทศลาวเกี่ยวกับถนนหนทางบ่หรือว่าอิหยังที่ว่าเพิ่นอยากช่วยเหลือครับจะได้ก็ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องเนาะโอเคครับพี่น้องเนาะคลิปนี้ อี พี นี้สำหรับผิดพลาดประการใดบ่น้องก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเนาะถ้าว่าคลิปนี้มันบ่ชัดเจนหรือว่าจั่งใดก็คอมเมนต์มาหลายพี่น้องเนาะเพราะว่าข้อมูลบ่น้องก็บ่แน่นปานใดครับสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ก็สิอำลาพาจากก่อนครับเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อสบายดีสวัสดีครับบ๊ายบาย